สวัสดีค่ะ คุณส้ม
สวัสดีค่ะน้องกวาง
อ่าวันนี้คุณส้มมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
พี่ส้มอยากแชร์ประสบการณ์ของตัวเองค่ะ เรื่องของตัวเองเลยที่พี่ส้มอะค่ะ
ค่ะ
ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะเอ่ออันนี้ก็สักประมาณ
อืม
สี่ห้า ปีที่แล้วแล้วแหละ ทีเนี้ยประเด็นว่าพอเรารู้อะว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็ต้องเข้าแผนปฏิบัติการรักษาตัวนะ
ค่ะ
ว่าเราต้องให้คีโม
อืม
เราต้องให้เอ่อมีการฉายแสงนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลด้วยกระบวนการนะคะ ตามตาม ตามวิถีการแพทย์ปัจจุบันเนาะ เอ่อพี่ส้มอยากแชร์ความประทับใจนะคะ ที่พี่ส้มมีต่ออูมินะคะคือ
ค่ะ
พี่ส้มเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพี่ส้มต้องให้คีโมทั้งหมดแปดเข็ม แต่พอจับพลัดจับผลูไปเอ่อเข็มแรกได้แล้วเข็มที่สองมาแล้ว
อืม
เข็มที่สามพี่ส้มเริ่มแบบเริ่มวีกอะค่ะ เริ่มแบบเริ่มอ่อนแอลงอะเนาะคือ
อืม
เพราะเราโดนคีโมทำลายเราไปเรื่อยๆ พอเข้าเข็มที่สามปั๊บพอพี่ส้มรู้ตัวพี่ส้มดาวเนี่ยเอ่อหมายถึงว่าพี่ส้มเริ่มไม่ไหวร่างกายไม่ไหวแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาตัวช่วย
ค่ะ
พี่ส้มก็เลยเอ่อติดต่อทางคุณโจมาเพื่อขอเอ่อให้คุณโจแนะนำเรื่องอูมิให้เราว่าเราควรทานยังไงเนาะเสร็จแล้วปุ๊บ เข็มสามเข็มสี่ทุกอย่างดีมาก เพราะว่าพี่ส้มไม่ต้องแบบมีการเลื่อนนัดกันให้คีโมเลย เพราะว่าหลังจากที่ทานอูมิเนี่ยเราก็แบบเออมันดีขึ้นทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยช่วงเข็มสามกับเข็มสี่อ่ะพี่ส้มอ่ะทานแค่เอ่อครั้งวันละหนึ่งซองนะคะ
อืม อืม
ไม่ได้ทานแบบสองซองหรืออะไรคือทานแค่วันละหนึ่งซอง เพราะว่าเออด้วยค่าใช้จ่ายเนาะค่าคีโมค่านู่นค่านี่เราก็เลือกแค่หนึ่งซองก่อนละกัน อ่ะโอเค เสร็จปุ๊บพอเข้าเข็มห้า ค่าเลือดเราก่อนให้ครั้งห้ามันก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่แต่มันผ่าน
อืม
แต่เรารู้สึกว่า
อืม
มันควรที่จะดีกว่านี้ อ่า
อืม
แต่พอมันผ่านปุ๊บแล้วได้คีโมเข็มห้าเสร็จปั๊บเข็มหกเลยค่ะ
อ่า
พอเข้าเข็มหกปั๊บค่าเลือดดีมาก ขึ้นจากพันห้ามาเป็นห้าพัน
อืม โอ้
ใช่จนคุณหมอแปลกใจมากว่าไปทำอะไรมา เราก็ไม่กล้าบอกหมอนะ เพราะว่ากลัวคุณหมอต่อต้านหรืออะไรกับพวกเรื่องอาหารเสริม
อ่า
แต่เราบอกว่าอ๋อเคล็ดลับค่ะคุณหมอทีเนี้ยแต่ช่วงเข็มห้ากับเข็มหกสิ่งที่แตกต่างคือพี่ส้มทานวันละสองซอง
อืม อ๋อ
คือเรารู้นะว่าแบบเออค่าใช้จ่ายเราต้องมีเนี่ยจะค่าคีโม แต่ว่าเราต้องเอาอาหารเสริมมาแบบเป็นค่าใช้จ่ายให้เราอีก แต่
อืม
มันคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเราได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อสุขภาพเราเนอะเพื่อร่างกายเราเนอะ จ่ายแค่เชื่อว่าแพงแค่ไหนหรือราคาแค่ไหน เราก็ยอมจ่ายแหละ เพราะนอกจากจะให้คีโมเสร็จปุ๊บพอเข็มหกเสร็จปั๊บอ๋อ
อ๋อ
ก่อนเข็มหกอะค่ะเอ่อช่วงเข็มห้าตอนแรกอะที่คุยกับคุณหมอคุณหมอจะให้พี่ส้มเนี่ยแปดเข็มใช่ไหมคะพอเข้าช่วงต่อเข็มห้าเข็มหกคุณหมอมาดูค่าเลือดแล้วก็คุยกันใหม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า แต่หกเข็มก็พอไม่ได้ถึงแปดเข็มแล้วแหละ
อืม
อ่าเราก็เลยแบบโอ้ขอบคุณมากประหยัดค่าคีโมฉันไปได้สองเข็มฉันดีใจมาก
อืม อืม อืม
แล้วเราก็แบบว่าโอเค เรารู้แล้วว่าอูมิอ่ะมันดีกับสุขภาพเรามันดีต่อร่างกายเราเรายอมจ่ายนะเพราะมันคุ้มกับชีวิตเราต่อจากนี้
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยถ้ากินวันละสองซองแล้วมันดีรู้ไงพี่ส้มกินตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะ
เออ
ราคาสูงนะคะ แต่คุ้ม ยอมจ่าย
ใช่ราคาสูงแต่คุ้มค่าเรายอมจ่ายเรายอมจ่ายเพื่อชีวิตเราต่อจากนี้เนาะ
นะคะ อืม ค่ะ โอเคค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็คือสุขภาพดีขึ้นแล้วเยอะเลย
ค่ะค่ะดีขึ้น
อืมโอเค ดูจากหน้าผ่องใสมาก
แล้วก็ อ๋อ
ไม่รู้เลยว่าเป็นคนเป็นมะเร็งเออ
ไป อ๋อใส่ไฟช่วย
อา
<laughs>
<chuckles>
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆอะอย่างที่บอกคือพอเรารู้ว่ามันดีกับเราแล้วอะเราเราภักดีต่อเขาเลยอะเราเลือกแล้วว่าเขาคือผู้ผู้ที่จะแบบว่าผู้ที่จะอยู่เคียงข้างเราคือชีวิตคู่เราอีกอีกคนอีกอีกอย่างหนึ่งในชีวิตที่เราจะแบบไม่ทอดทิ้งเลย
อืม
เออ
ค่ะ นะคะ ก็ขอให้คุณส้มนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างงี้ไปอีกเรื่อย ๆ นาน ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคสนี้ค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.